สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะ คนรักรถทั้งหลายนะครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ หรืออู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับ 0929712788 นะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับ Mitsubishi Pajero Sport โมเดล KG4 เครื่องยนต์ CD56 นะครับ อาการควันดำเร่งไม่ขึ้นวิ่งไม่ออกนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ ฟ้องโค้ดหรือเปล่าพอดีพวกกันเขาขับมาให้ดูนะครับ นี่ รถเหมือนจะเดิม ตัวไหนเนาะ มีบอกรุ่นซะด้วย ก็กำลังเช็คโค้ดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ถ้าทางจะรอนาน เครื่องเดินเบาปกตินิ่งดี เงียบ ไม่ดังไม่ลั่นไม่สั่นไม่แก๊กแก๊ก แล้วเร่งจะเป็นไง เร่งให้ผมด้วยเลย
ไม่ให้นะ
บูทขึ้นช้าด้วย
นี่ยังดำน้อยนี่ยังดำเยอะนี่
ไม่ถ้าวิ่งอ่ะดำเยอะใช่ ก็เดี๋ยวดูโค้ดก่อนนะครับว่าจะฟ้องไหมเพราะว่ารูปเครื่องไม่โชว์นะครับ ถ้าไม่ฟ้องโค้ดทีนี้เราก็ต้องอาศัยประสบการณ์นะ <laughs> ในการ คลำนะครับว่า ทำไมถึงควันดำนะ ก็ทฤษฎีนิดนึงนะครับว่า สาเหตุที่ควันดำ มันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ ต้องรอเครื่องสแกนทั้งระบบเลยนะครับ ใช้ตัวนี้อีกแล้วนะครับตอนนี้กลับมาใช้ตัวนี้ก่อนดูได้ว่ามันจะใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับ Calibrate Learning Supply Pump ได้นะครับ Mitsubishi ตัวเนี้ย ในราคาแบบโคตรประหยัดไม่ต้องไปซื้อเครื่องแบบ 3-4 หมื่นเลย <laughs> ว่าช่างมือใหม่ กับราคางี้ก็ดีนะครับผมว่ามันยุติธรรมกับช่างมือใหม่นะ พอเราแบบ อะไรอ่ะ ประสบการณ์ดีแล้วอะไรแล้วการใช้เครื่องมีทักษะในการใช้เครื่องสแกนแล้วผมว่าอนาคตเราก็เล่นของใหญ่ได้นะ เล่นเครื่องใหญ่ๆได้บ้างนะครับเพราะพวกนี้เวลาเสีย ก็บางทีก็ไม่เสียดายนะครับ ถ้าราคามัน หลักหมื่นแค่ประมาณหมื่นนึงเนี่ย แต่ก็ตามสภาพนะของราคาถูกก็อาจจะใช้ อาจจะไม่ทนนะครับ นะฮะแต่ที่ผมใช้ตัวนี้ก็เพราะว่า ของเล่นมันเยอะครับ ฟังก์ชันเพียบ KA กับ ปาเจโร่ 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 ปาเจโร่สปอร์ต ปาเจโร่สปอร์ต KG KH KA นะครับ ไททัน KB อันนี้เราอยากรู้ว่ารุ่นไหน ก็มาดูตรงนี้ก็ได้นะครับจริงเนี่ยถ้าตรงนี้ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ จะดูได้นะครับ แล้วก็จะมีเวลาเขาให้เลือกนะครับ เนี่ย KG นะครับ KG 4W ตัวนี้สำคัญนะครับ บางคนคิดว่าเป็นบาร์โค้ดเอาไว้นั่นธรรมดานะ KG มับ Data คนก็ อะไรนะ Barometric Engine Coolant Temp Read Fault นี่ไม่มีโค้ดนะครับ โค้ดไม่มี ก็ ทีนี้เราก็จะมาหากันนะครับว่า เป็นกับอะไรนะครับ 1 น้ำมัน 2 อากาศนะครับ ที่จะทำให้ความ รถคันนี้ควันดำได้นะ เราก็มาดูด้วยตาเปล่ากันครับ อันดับแรกดูเหมือนจะปกติดี ส่วนมากมิซูบิชินี่ท่ออินเตอร์เริ่มจะมีปัญหานะครับ นี่อันนี้ก็ จะไปแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหม <laughs> เฮ้ยต้องเปลี่ยน2อันแล้วว่ะ ดูทรงแล้ว เดี๋ยวพออันนู้นดีอันนี้แตกแน่นอนนี่ เห็นไหม นี่มาแล้วครับ 2อันแน่นอน แต่ที่เช็คแล้วนะครับ ที่เจอ นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรื้อมาให้ดูนะครับ รื้อออกมาแล้วครับพี่น้อง สังเกตนะครับ จะเห็นเป็นคราบน้ำมันนะครับ เป็นคราบน้ำมันอยู่ตรงนี้ ท่อแอร์ ฝั่งนี้เป็นปากเทอร์โบกรองน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ย แล้วก็เป็นปากเทอร์โบออก นะครับ แล้วก็เข้ามาถึงตัวเทอร์โบอยู่ไหน นี่ครับ อินเตอร์ น้ำมันเต็มเลย <laughs> อายุรถเยอะแล้วนะครับ แต่ก็ยังเครื่องยังเงียบ ทีนี้เราก็จะมาให้ดูท่อนะครับ ท่อเทอร์โบ ท่ออินเตอร์ อยู่ท่าไหนวะ ท่านี้ อยู่ท่านี้ ใต้กออากาศนะครับ นี่ตรงข้างบนนี้มันจะเหมือนปกตินะครับ ทีนี้ลูบคลำครับใช้มือลูบคลำคลำไปคลำมานี่ครับ โบ๊ะเดียวโอ้โคตรแรงนะ <laughs> อันนี้ก็ตามอายุการใช้งานนะครับตามอายุการใช้งาน ขี่โหด น้ำมันแต่ถ้าเกิดมันจะเสียเร็วๆนี่ก็คือเสียเร็วหน่อยก็คือ ตัวนี้สังเกตนะครับมีรอยเสียดสีนะฮะนี่เห็นไหม นี่ ที่มันทำให้แตกนะครับมันมีรอยเสียดสีนะครับ อันนี้ไม่ได้เสียตามการใช้งานนะครับ มันต้องมีอะไรไปถูมันอ๋อรู้แล้วครับมันถูอะไรครับ มันถูกับหัวน็อตท่อแอร์นี่ครับ นี่มันถูครับ เป็นประเด็นเลยทีเดียวเชียว เนี่ยรอยถูเนี่ย มันถูจน
นานแล้ว
สึก แล้วมันก็โบ๊ะเลยทีเดียวครับ
ต้องตัดแล้วครับเอาอันนั้น
เนี่ย
ผ่าล็อกไว้
แต่ถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับ อันนี้น่าจะสภาพตามการใช้งานนะครับ นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนไปข้างหนึ่งก่อน เดี๋ยวไปซื้ออีกข้างหนึ่งครับ เปลี่ยนนั้นใหม่ อันนี้ ใหม่ <laughs> ใหม่ อยู่ในบ้านนะครับของใหม่นะครับเนี่ยอยู่ในบ้านนะครับเนี่ยของใหม่อยู่ประมาณ2 ปีแล้ว <laughs> แข็งโป๊กไปแล้วใช้ได้ป่าวะ <laughs> ต้องไปกระโดดเหยียบตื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 บ นะพี่ใส่
ต้องชุบๆหน่อย
มันใส่ได้อยู่ น้ำเอาลมเป่าเปล่า น้ำ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับใส่เสร็จก็จะลองใหม่ฮะ อันนี้เดี๋ยวกันอันนี้เป็น Air 4 ของมิซูนะครับนี่แบบนี้ มิซูโตโยต้า มาสด้า BT 50 ตัวแรกนะครับหรือว่า Mazda รถเก๋งก็จะเป็นทรงนี้ฮะ Toyota Vios Toyota รุ่นเก่าๆก็จะเป็นทรงนี้นะ ไซส์มาตรฐานแต่ค่าความต้านทานคนละอย่างกันนะครับ การอ่านค่าอาจจะคนละอย่างต่างกันนิดๆหน่อยๆตามการออกแบบของยี่ห้อรถนั้นๆนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับใส่ท่ออินเตอร์ก่อน เสร็จแล้วครับ การเปลี่ยนท่ออินเตอร์เสร็จเรียบร้อย ลอง test แรงดันเทอร์โบนะครับ pressure เทอร์โบ ก็เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะตอนแรกลืม ของเดิม มันจะ pressure boost pressure เทอร์โบนี่จะขึ้นช้านะครับตอนนี้อยู่ที่100นะครับอันนี้เร่งแตะแป๊บเดียวก็รอบขึ้นเลยนะครับ ของเดิมมันจะหน่วงนะครับ แล้วก็ควันไม่ดำแล้ว ประมาณเนี้ย 4,000 ของเดิมจะควันดำนะครับ ตอนนี้ควันเริ่มเบาบางลงไปนะ เพราะว่าน่าจะแตกมาแล้วใช้งานมาแบบ ไม่รู้นะครับ ทีนี้พอมันแตกหนักๆพอมันแตกยาวขึ้นกว้างขึ้นก็ บูทร่วงเลยฮะ นี่แบบ ขึ้นแป๊บเดียวเอง เพราะว่าของเดิมมันจะขึ้นประมาณแค่140อันนี้160กว่าแล้ว แล้วก็เอาไปวิ่งนะครับ เอาไปวิ่ง แต่อันนี้ก็คือความแตกต่างคือตอนนี้เร่งก็คือใช้ได้แล้ว เร่งขึ้นเลยนะครับ เมื่อกี้ของเดิมต้องเน้น นะครับ รถพวกนี้ ต้องค่อยๆวิเคราะห์งานนะครับผม นะฮะ ผมทำช่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ เรา เป็นแนวทางในการซ่อมรถนะครับ แล้วก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผม คือผมไม่ได้มาทำช่องเล่นๆนะครับ เหมือน การถ่ายทำช่องพวกรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำช่องรถ นู่นนี่นั่นฮะ คอนเทนต์ครับ แต่ของผม หรือว่าหลายๆอู่ที่เขาทำช่องนะครับ เขาทำเพื่อแบ่งปันความรู้ นะครับ เขาจะไม่มาทำกันเล่นๆนะครับ ว่า อันนู้นจริง อันนี้ไม่จริงนะฮะ คือ ของผมทำก็คือเป็นเรื่องจริงนะครับ เรา ทำงานด้วยความตั้งใจและจริงใจนะครับ ในการวิเคราะห์งานนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะฮะ รถคันไหนควันดำวิ่งไม่ออก นี่นะครับ ควันดำมีหลายสาเหตุนะครับ กองเชื้อเพลิงก็ตันก็เป็นไปได้นะครับ นะฮะ กองอากาศตันก็เป็นได้นะครับ กองโซล่าเนี่ย เชื้อเพลิงกองโซล่าตันก็เป็นไปได้นะครับ น้ำมันเครื่องเน่า ไม่ดูแลก็เป็นไปได้นะครับ นะฮะ ขี่ 20,000 โลน้ำมันเครื่องไม่เคยเปลี่ยนจับได้ก็วิ่งเลยนะครับ น้ำมันเยิ้มถ้าเป็น D-Max น้ำมันเยิ้มด้านบนเนี่ย ถ้าน้ำมันเยิ้มด้านบนหลังเครื่องนะครับ ตรงปากลิ้นเร่ง ก็ให้เดาคาดไว้เลยนะครับ ว่ายังไงบูทก็ตกนะครับ เพราะว่ามันมีการรั่วไหลของอากาศนะฮะ ซึ่งบ่งบอกด้วยไอ้น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเครื่องที่พ่นออกมากับแรงดันของเทอร์โบเนาะ นะครับ แล้วก็หน้าอินเตอร์นะครับ ดูดีๆอาจจะมี ฝุ่นเกาะเยอะๆหนาๆก็คืออินเตอร์เริ่มรั่วนะฮะหรือว่าน้ำมันเยิ้มนะครับ ควรจะดูแลรถหน่อยนะครับผม ช่องดีมีประโยชน์นะฮะ กับงานแก้ไขควันดำมิตซูบิชิ ปาเจโร่นะฮะ ท่ออินเตอร์หนึ่งอันนะครับผม เดี๋ยวให้เจ้าของไปเปลี่ยนอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวที่ขี่ไปก็อาจจะแตกอีกหนึ่งอันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อม ฝากพี่ๆกดไลค์ แล้วกดติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูใหม่ๆนะฮะ แนวซ่อมรถ standard นะครับ รถซิ่งก็มีเป็นบางครั้งนะฮะแต่ไม่แต่ง ไม่รีไม่จูนนะครับ เน้นแก้ไขปัญหานะครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ